จับพิรุธปวินล้มเจ้าตัวกลางทักษิณธนาธรจากที่ทางด้านของนายทักษิณชินวัตรได้เคลื่อนไหวล่าสุดประกาศลั่นด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเตรียมตัวจะกลับประเทศไทยโดยเรื่องวันและเวลาจะบอกแค่แพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กเพียงคนเดียวซึ่งก่อนหน้านี้นายทักษิณก็พยายามที่จะเคลื่อนไหวแสดงออกให้รู้ถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันเรื่องนี้จะเป็นไปได้อย่างไรแต่ที่แน่ๆเหยี่ยวข่าววงในก็ได้ยินมาบ้างว่าขาใหญ่ฝั่งกบฏในพรรคพลังประชารัฐเตรียมขยับตัวก็ดูแล้วสอดรับกันเป็นอย่างดีเมื่อข่าวนี้หลุดออกไปจนขยายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นเหยี่ยวข่าววงในก็ได้รับรู้ข้อมูลฉบับหนึ่งจากสายความมั่นคงในทันทีซึ่งภายในซองสีน้ำตาลนั้นเต็มไปด้วยข้อมูลการประชุมของกลุ่มผู้ไม่หวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยสิ่งที่น่าประหลาดใจคือความบังเอิญที่เกิดขึ้นในวันที่ 10 กรกฎาคม 2561 เมื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นพร้อมด้วยนายปิยบุตรแสงกนกกุลและพนิกาวานิชได้เดินทางไปบรรยายพิเศษในหัวข้อการเมืองแห่งความหวังก้าวพ้นทศวรรษที่สูญหายที่มหาวิทยาลัยโดชิชาหนึ่งในมหาวิทยาลัยเอกชนที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นโดยผู้ที่เชิญกลุ่มของนายธนาธรไปบรรยายนั้นก็คือนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ผู้ต้องหาหนีคดีมาตรา 112 แต่สิ่งที่แปลกใจกว่าการนำการเมืองภายในประเทศไปบรรยายนอกประเทศก็คือความบังเอิญแบบผิดปกติเมื่อในวันเดียวกันนั้นนายปวินและนายทักษิณก็มีนัดทานข้าวด้วยกันแม้ว่าทางด้านของกลุ่มของนายธนาธรกับทักษิณจะไม่ได้ถ่ายภาพร่วมกันการที่จะไปพบเจอกันหรือไม่นั้นก็ไม่ได้มีภาพยืนยันให้ได้เห็นแต่ที่แน่ๆในวันดังกล่าวดูท่าทางนายปวินจะรีบร้อนจนไม่สังเกตเสื้อผ้าที่ตนเองใส่ว่าการไปพบปะทั้งธนาธรและทักษิณเป็นเสื้อผ้าชุดเดียวกันและก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ว่านายปวินคือตัวกลางคนสำคัญในกระบวนการล้มสถาบันเพราะนายปวินมักจะเคลื่อนไหวไปมาหาสู่กับบุคคลที่มีส่วนเชื่อมโยงในกระบวนการล้มล้างสถาบันตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นนายทักษิณนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนายจักรภพเพ็ญแขนายจอมเพชรประดับและอีกมากมายหลายคนอีกทั้งยังเคลื่อนไหวในประเทศไทยผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter โดยได้กลุ่มที่ชื่อว่า Royalist Marketplace คอยปล่อยข่าวให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดแต่ถึงแม้ว่านายธนาธรพร้อมพวกจะเคยไปคลุกคลีกับกลุ่มขบวนการล้มล้างสถาบันและคาดว่าจะได้มีการแลกเปลี่ยนแนวคิดกับคนสำคัญของขบวนการนี้มาแล้วไม่มากก็น้อยตัวนายธนาธรเองนั้นจะมุ่งหวังและลุ่มหลงในรูปแบบหรือแนวคิดแบบนี้มาด้วยหรือไม่นั้นเหยี่ยวข่าววงในก็ไม่ขอฟันธงแต่ที่แน่ๆซึ่งคนไทยทั้งชาติต่างมองเห็นคือกลุ่มของนายธนาธรให้การสนับสนุนขบวนการม็อบที่มีทัศนคติเป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องรวมถึงการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆนั้นที่ผ่านมาเป็นแนวทางที่นายทักษิณก็น่าจะต้องการมาโดยตลอดเหยี่ยวข่าววงในรายงาน